เวลา 17:03 น.วันที่ 11 มีนาคม 2567 ตามเวลาท้องถิ่น เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังฮ่องกง Convention and Exhibition Center เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ทอดพระเนตรคูหา Thailand Pavilion ภายในงานฮ่องกง International Film and TV Market 2024 หรือ FIMART 2024 ตามที่กระทรวงพาณิชย์กราบทูลเชิญ โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยข้าราชการระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์ และผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ สำหรับงานฮ่องกง International Film and TV Market 2024 ในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 มีนาคม 2567 เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์และธุรกิจบันเทิงระดับนานาชาติที่มีความสำคัญ และเป็นตลาดซื้อขายคอนเทนต์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการซื้อขายภาพยนตร์แอนิเมชัน การว่าจ้างผลิตชิ้นงาน และการร่วมลงทุนในการผลิตผลงานร่วมกันระหว่างผู้ประกอบการ โดยกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำผู้ประกอบการไทย พร้อมด้วยผู้ประกอบการไทยที่สมัครเข้าร่วมงานด้วยตนเอง รวม 27 บริษัท แบ่งเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายภาพยนตร์และแอนิเมชัน ผู้ผลิตรายการและละครโทรทัศน์ บริการเกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์และวิดีทัศน์เข้าร่วมงาน เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจ รวมถึงแสดงสินค้าและบริการที่เกี่ยวเนื่อง รวมทั้งบุคลากรในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยได้แสดงผลงานบนเวทีระดับโลก ซึ่งคาดว่าจะได้รับการจับคู่เจรจาการค้าไม่น้อยกว่า 200 นัดหมาย และเกิดมูลค่าเจรจาการค้าไม่น้อยกว่า 800 ล้านบาท สำหรับในปี 2566 เกิดการจับคู่เจรจาการค้าจำนวน 527 คู่ ประเทศคู่ค้าสำคัญได้แก่ จีน ไต้หวัน เกาหลีใต้ เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย และญี่ปุ่น ทั้งนี้ภาพยนตร์ถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ที่กระทรวงพาณิชย์มุ่งเน้นสร้างโอกาสและเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของผู้ประกอบการไทย สู่การเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์อันดับต้นของเอเชีย ตลอดจนเป็นหุ้นส่วนธุรกิจหรือผู้ให้บริการกับอุตสาหกรรมสื่อบันเทิงต่างประเทศ ผลักดันการขยายตลาดและส่งเสริมผู้ประกอบการไทยให้แข่งขันได้ในเวทีโลก ซึ่งการเข้าร่วมงานจะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และธุรกิจเกี่ยวเนื่องไทยสู่ตลาดโลก และสร้างรายได้เข้าประเทศอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของรัฐบาลในการยกระดับเศรษฐกิจผ่านการผสมผสานความคิดสร้างสรรค์และวัฒนธรรม อันจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยและกระตุ้นเศรษฐกิจ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน